มาครับพี่ชายพามาชมนะครับแข้งยอดไก่อีกหนึ่งตัวนะครับนี่ก็คือเจ้าแมวเซานะครับของทางด้านเด็กปั๊มสระบุรีนะครับตัวที่จะไปพบนะครับกับทางด้านเจ้าเพชรแท้นะครับของฟาร์มตองหนึ่งนะครับในวันอาทิตย์ที่แปดนะครับเดือนหน้านะครับที่สนามแก้วโคกวดนะครับสินสอดตอนนี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เอ็ม แล้วนะครับนี่ก็คือแข้งนะครับของเจ้าแมวเซานะครับโคตรพม่าเบอร์แข้งอีกหนึ่งตัวนะครับไอ้หนูแข้งพิเศษเลยนะครับเป็นไก่ที่ว่าแม่นตามากนะครับสำหรับเจ้าแมวเซานะครับใครที่ได้ชมนะครับสถิตินะครับปีที่แล้วนะครับจะรู้เลยนะครับว่าเจ้าแมวเซานะครับแข้งไร้แค่ไหนนะครับแม่นตาขนาดไหนนะครับสำหรับเจ้าแมวเซานะครับกำเรารุ้นกันนะครับสำหรับไฟนี้นะครับว่าเจ้าแมวเซานะครับจะทำได้นะครับเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะครับใครที่อยากชมคลิปนะครับไฟล่าสุดนะครับสำหรับเจ้าแมวเซานะครับของทางด้านเด็กปั๊มสระบุรีนะครับผมลงไปแล้วในกลุ่มนะครับเอาไปดูเอาไปชมนะครับว่าโคตรแข้งนะครับไอ้หนูแข้งพิเศษเป็นยังไงนะครับกดลิงก์หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับฝากกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับตัวเทพไก่ชนนะครับแล้วเจอกันขอบคุณครับ